สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่องpeudomino คุยคิงเย้ วันนี้เราจะมาเล่นโหมดหมาป่าเดียวดายนะครับ ตอนนี้ก่อนอื่นเราต้องรอคนเข้ามาก่อนนะครับ
<laughs> ยังไม่มีใครเข้ามาเหรอครับ
ยังครับ
อือันนี้ คุณเกมเมอร์คนนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อpeudomino โคลิคิงครับ
peudomino ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ถ้ามีใครอยากเล่นกับหนูได้ไหมครับ
ได้ครับ
โอเค ยินดีร่วมทีมใช่ไหม
ใช่ครับ
<laughs> เล่นเก่งปะเนี่ย
เล่นเก่งครับ
เฮ้ย
ดีเฟิร์ดยันหัวเม็ดเดียวครับ
นั่นโม้อีกต่างหาก
ผมเป็นลูกอายุใครครับ
เฮ้ยรู้จักอายุโอเคเขาเหรอ
อุ้ย
อ้าวอ้าวเจอคนเก่งเข้าละสิ
ระเบิดไปดิ
เจอคนเก่งเขาใช่ไหมล่ะ
ไม่
ไหวไหมไหวไหม
เขาปิดไอวอล
ไหวไหมไหวไหม ไหวไหมไหวไหม
ระเบิดไป
ไหวไหมไหวไหม
ชนะ
เย้
ว้าวผมอัดตัว
อืม เกมต่อไปใช้ปืนอะไรเนี่ย
ใช้ปืน UMP แล้วก็ฟองควงแล้วก็ดีเฟิร์ดครับ
อืมโอเคแผนการในเกมนี้คือ
เรารอให้เขามาบุกใส่เราครับ
อืม
เฮ้ยอยู่ข้างหลังไม่เห็นเลย
เป็นไงครับ
ชนะอีกแล้วครับชนะแบบชิวๆเลยครับ
โอ้โหโมอีกต่างหากนี่เรียนปออะไรเนี่ย
ปอหนึ่งครับ
โอเคอายุ
อายุ
6 ขวบครับ
6 ขวบครับ6 ขวบ
<laughs> อ๋อนี่นะตัวเป็นpeudominoนะครับ
ชื่อในเกมชื่อpeudomino456ครับ
ใคร โอเค นะใครอยากเล่นทักเข้ามาเลย นะ ฮึบ ฮึบ เป็นไงครับ
ตายแล้วครับ
โอ้โห
เขาตายแบบชิวๆครับ
ฟุกปะเนี่ย
ไม่ได้โฟกครับ
อ่าอ่ะ
เราตึงกว่าเขา
อ๋อตอนนี้จะใช้ปืนอะไรเนี่ยอันนี้รอบนี้
ใช้ปืนไฟแล้วก็ อ้าวเขาเล่นหัว มาดิ เนี่ยบอกแล้วผมเป็นราชาหัวเนี่ยหัวแตก
เป็นไงครับ โม้อีกนะ
ไม่ได้โม้ยิงหัวจริง
เออเหลืออีกกี่เกมเนี่ย
เกมเดียว
เหลืออีกหนึ่งเกม ตั้งใจนะเต็มที่นะเราไม่อ่อยนะลุยอย่างเดียวนะ
ไม่อ่อยใครจะอ่อย
จำไว้นะห้ามอ่อยนะ
จะอ่อยก็ปล่อยเขาไป
อืม
เราอย่าไปอ่อยตามเขา
อืม
ผมเคยอ่อยแล้วนะคือผมโดนเขาเล่นยับเลย
เละเลย เอายัง
เอาแล้วครับ ไปให้เขาพันยาไปก่อนนะครับ ให้เขาพันยาไปก่อนเพราะว่าเรา ให้เขาพันยาเราอ่อยให้เขาหน่อยครับระเบิดไม่ต้องปาใส่เขาครับ
อ่ะตกลงไงอ่ะ
ให้เขาพันยาก่อนครับเรา
แล้วเขาอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวเราจะเล่นเชิงนักแข่งกับตัวนักเชิงนักแข่งเลย โอ้ยแล้วหัวไม่โดน เม็ดเดียว แฮม
เออเก๊กอีกต่างหาก
เม็ดเดียวนะครับเม็ดเดียวจริง
เออ
สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆพวกเราด้วยนะครับ
แล้วถ้าเกิดอยากเล่นกับหนูอ่ะ
ก็แอดมาได้ครับ
ปื๊ดโดมิโน
มือโดมิโน456
ภาษาอังกฤษ PEUDOMINO
PUDOMINO 456 ครับ
โอเคเดี๋ยวจะขึ้นมาให้นะ456นะใครอยากเล่นชวนปื๊ดโดมิโนมาได้เลย
สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้บ๊ายบายสวัสดีครับไว้เจอกัน
บายบาย
EP 2ครับ
โอเคฝากกดไลค์กดแชร์กด
สวัสดีครับ
Subscribe ให้ด้วยครับบ๊ายบาย